มอดไม้หมอนช่วงที่ 1 สนับสนุนโดย บริษัท อีสต์เวสต์ซีดจำกัด ผู้ผลิตเมล็ดพันธุ์พืชตราสอนแดง
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านพี่น้องเกษตรกรเพื่อนๆชาวสหกรณ์ที่รักทุกท่านพบกันอีกแล้วนะครับกับผมสิริไพบูลย์นุสิริหาร
ครับ ครับผมภูนาชูชมเป็นผู้ดำเนินรายการ
ในรายการ
มอดไม้หมอน
ครับแล้ววันนี้เรายังพูดคุยกันถึงเรื่องเกมสหกรณ์
ครับ ครับเราอยู่ในคอนเซปต์เกมสากลอยู่นะทั้งสัปดาห์
ครับแล้วคุณต้นอุบไว้แล้วไงว่าจะคุยกับสาวเหนือหรือเปล่า
ครับ ครับนะคือวันนี้เนี่ยนะเราคุยกับหนึ่งสหกรณ์นะที่เข้าร่วมคาดว่านะแต่ว่าเรายังไม่ได้เปิดตัวนะเข้าร่วมการแข่งขันเกมสหกรณ์นะซึ่งเป็นสาวเหนือ
ฮะ อือฮึ ครับ ครับ ครับ
นะซึ่งท่านอยู่ในสายกับเราแล้ว
ท่านสุภัตตาผ่อนจตุรัสนะครับผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรสันป่าตองจำกัดสวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีค่ะ สุภัตรารับสายอยู่ค่ะ
นั่นน่ะเห็นไหมคุณต้นได้ยินเสียงนี่ก็กินขาดแล้วพี่สุภัตตาเนี่ย
ครับสวัสดีครับ ผมได้ยินเสียงในทายอายุสัก28 29ได้ไหม
ผมว่า35ขึ้นไป
<laughs> สวัสดีครับท่านผู้จัดการสบายดีนะครับ
สบายดีจ้า
ครับท่านสุภัตตาครับอยากให้ท่านพูดถึงในเรื่องของแนวทางการบริหารงานสหกรณ์และความเป็นไปเป็นมาสหกรณ์หน่อยครับเป็นอย่างไรบ้างครับ
พูดถึงสหกรณ์สันป่าตองใช่ไหมคะ
ครับผม
ครับผม
ค่ะ ธุรกิจของสหกรณ์สันป่าตองนี่ค่อนข้างจะแตกต่างจากที่อื่นเพราะว่า สนุกสนานร่าเริงครบฤดูกาลค่ะ
โอ้โห
ครับ
ตั้งแต่ข้าวนะคะ
ครับ
ครับ
แล้วก็ลำไยถั่วเหลือง
ครับ ครับ
หอมหัวใหญ่
ครับ
ธุรกิจซุปเปอร์มาร์เก็ต
ครับ
ปั๊มน้ำมันนะคะวัสดุการเกษตรก็เหมือนทั่วๆไป
ครับ ครับ
ถามว่าในการบริหารจัดการนี้ สหกรณ์อาจจะเป็นสหกรณ์เล็กๆสมาชิกมีประมาณ 6,979 คน
ครับ
แล้วก็มีสมทบอีกประมาณ 6,200ก็คือไม่ใหญ่มากมาย
ครับ ครับ
แต่ความยิ่งใหญ่เราอยู่ที่ความรู้สึกของเกษตรกรหรือว่าสมาชิกที่ให้ความศรัทธาแล้วก็เชื่อมั่นในองค์กรสหกรณ์
ครับ
ก็ถึงอยู่ได้ประมาณนี้ค่ะ
เนี่ยฮะไม่บาดไม่เบาเลยนะคุณต้นคำพูดนี่เชือดเฉือนมารอก่อนเลยรอให้เข้าแข่งขันก่อนนะ
ครับ คือ คือไม่เล็กแล้วครับท่าน <laughs> ระดับ 6,000 กว่าเนี่ยนะ
ผมได้ยินพี่เขาพูดไปด้วยผมก็อดจะภูมิใจและหัวเราะกับพี่เขาไม่ได้นะพี่เขาเป็นคนที่อารมณ์ดีและการบริหารงานจัดการสหกรณ์ได้แบบมั่นคง
แล้วเป็นไงฮะสหกรณ์ตอนนี้ถือว่าการดำเนินธุรกิจนะ
ค่ะ
ถือว่าไปได้ค่อนข้างดีใช่ไหมครับท่านผู้จัดการครับ
ค่ะก็ไปได้ค่ะก็ตอนนี้ก็ยัง เปิดจุดรับจำนำข้าวช่วยเหลือเกษตรกรที่
อืม
ครับ
ต้องการให้จะขายข้าวกับรัฐบาลนะคะ
ครับ
ในส่วนหนึ่งก็รับซื้อข้าวสดเป็นของสหกรณ์เองเพื่อกับ
ครับ
แปรรูปให้กับ แอมเวย์แล้วก็ในส่วนของ ห้างต่างๆแล้วก็ซุปเปอร์มาร์เก็ตของเราด้วย
ครับ
อืม แต่ถ้านึกถึงจุดเด่นเนี่ยบางทีผมก็นึกไม่ออกนะเพราะผมไม่เคยไปสันป่าตองเคยไปแต่ว่านานมาแล้วเนี่ยนะถ้า ท่านผู้จัดการจะบอกให้ท่านผู้ชมทางบ้านได้มองภาพเห็นจุดเด่นของตัวสหกรณ์นี่คืออะไรครับท่านผู้จัดการ
น่าจะคิดถึง ข้าวเหนียวสันปะตองมั้งคะ
ครับ
ข้าวเหนียวใช่ไหม
ใช่
อันนี้ถือว่าพี่น้องเกษตรกรสมาชิกในพื้นที่ของสันป่าตองปลูกกันใช่ไหม
ปลูกกันมากค่ะ
ครับ
อ๋อแล้วปัจจุบันเนี่ยก็คือสหกรณ์รวบรวมถูกไหมฮะ
ใช่
แล้วส่งขายที่ไหนครับตอนนี้ทำเป็นแบรนด์ของสหกรณ์เองหรือว่าส่งให้กับภาคเอกชนครับ
ถ้ากรณีข้าวเหนียวนี่ก็เป็นแบรนด์ของสหกรณ์
อืม
ส่งให้กับโมเดิร์นเทรดแถวเชียงใหม่
ครับ
อ๋อ
ลำพูน แต่ถ้าเป็นข้าวหอมมะลิก็ผลิตให้กับบริษัทแอมเวย์
อ๋อ
ฮะ
อืม
และณวันนี้เนี่ย ทางคณะกรรมการและทางฝ่ายการจัดการของสหกรณ์การเกษตรสันป่าตองเนี่ยวางทิศทางและแนวทางในการดำเนิน ธุรกิจของสหกรณ์ไปอย่างไรบ้างครับ
ในส่วนแนวทางก็คือตอนนี้เรา เริ่มประชุมกลุ่มใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
ก็จะออกประชุมกลุ่มทั้ง100 กว่าหมู่บ้านสอบถามความต้องการแต่ละกลุ่มของสมาชิก
ครับ
แล้วก็บอกแผนของฝ่ายจัดการคือตัวผู้จัดการและทีมงาน
ครับ
เสนอแผนงานให้กับคณะกรรมการ ในเบื้องต้นแต่เราก็เอาความต้องการของเกษตรกรสมาชิกเราเป็นหลักว่าทั้ง100
ครับ
กว่าคนทั้ง100 กว่าหมู่บ้านเนี่ย
ครับ
ความต้องการสอดคล้องตรงกันไหมเขาจะเน้นเป็นเรื่องลำไย
ครับ ครับ
นะคะ
ฮะ
ลำไยเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าพื้นที่เพาะปลูกที่รองจากข้าวก็จะเป็นลำไย
ครับ
อืม
เป็นลำไยก็จะมีตลาดเดียวคือตลาดจีน
ครับ
อืม
ถ้าเป็นลำไยสดก็จะเป็นอินโดแต่ตอนนี้เราก็
ครับ
ทำเฉพาะลำไยอบแห้ง ในทิศทางต่อไปก็จะดูเรื่องของลำไยสด
ครับแล้ว ครับ
ซึ่งต้องใช้สารอบซัลเฟอร์ด้วยก็
ครับ
อืม
กำลังเสนอแผนงานให้จัดทำโรงอบซัลเฟอร์ด้วยค่ะ
ครับแล้วการบริหารงานที่ผ่านมาเนี่ยอะไรคือปัญหาของสหกรณ์ที่ดำเนินงานธุรกิจอยู่ครับ
ปัญหาของสหกรณ์น่าจะ
ครับ
เป็นเรื่องของ การดำเนินงานของธุรกิจสหกรณ์มันแตกต่างจากเอกชนใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
ของสหกรณ์จะเน้นเรื่องของ ความพึงพอใจของสมาชิก ในผู้ถือหุ้น
ครับ
เอกชนนี่เน้นเรื่องกำไร
ครับ
ถามว่าพอสหกรณ์ไม่มีกำไรอยู่ได้ไหมมันก็ไม่อยู่ได้
อืม
เพราะว่าตอนนี้ของสหกรณ์มีเจ้าที่สหกรณ์ทั้งหมด100กว่าชีวิต
ครับ
ที่ดูแลกันอยู่นะคะ
ฮะ
จากจำนวนธุรกิจที่มีอยู่ประมาณ12ธุรกิจ
ครับ
เราก็ต้องมาดูว่าตรงนี้มันจะติดขัดตรงนี้หนึ่งว่าในการตัดสินใจและบริหารจัดการไม่ได้ขึ้นอยู่กับผู้จัดการคนเดียว
ครับ
มันเป็นโครงสร้างของคณะกรรมการ
อือฮึ
ซึ่งได้วางฐานไว้ในการบริหารจัดการทั่วไปของสหกรณ์ทุกสหกรณ์
ครับ
แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหาที่เราจะแก้ไขไม่ได้ก็สามารถพูดคุยหรือว่าเจรจากันได้
ฮะ
บางอย่างก็ไม่ต้องเสนอที่ประชุม
ฮะ
ก็เป็นคณะกรรมการในการเจรจากันนอกรอบ
ครับ
ก็สามารถตัดสินใจได้ค่ะ
ครับ
อืม
แล้วอย่างขณะนี้และวันนี้เนี่ยที่รับจำนำข้าวอยู่เนี่ยตามโครงการของรัฐบาลเนี่ย
อืม
มีอุปสรรคปัญหาอะไรบ้างไหมครับในโครงการดังกล่าว
ปัญหาของสันป่าตองน่าจะเป็นเรื่องของเครื่องความชื้นที่กำลังการผลิตไม่พอเพียงพอ นะตัวนี้นวัตกรรมเขาเปลี่ยนชาวบ้านเขาเกี่ยวข้าวสด
ครับ
เขาไม่พลาดลายเหมือนสมัยก่อนละ
ครับ
มันก็ทำให้เรารองรับในเรื่องของการที่จะอบข้าวให้แล้วเสร็จภายใน2 วันเนี่ยมันก็จะยากนิดนึง
ครับ
อืม
ก็ต้องอาศัยเอกชนที่เราไปเช่าเขาต่อ
แล้ว ครับ นอกจากนโยบายที่เราทำแต่ละปีนะในเรื่องของการรวบรวมผลผลิตแล้วเนี่ย สหกรณ์การเกษตรสันป่าตองเนี่ยมีนโยบายอะไรใหม่ๆแปะโครงการใหม่ๆที่จะ
นำสู่สมาชิก
เอา นำสู่สมาชิกไหมครับท่านผู้จัดการ
ตรงนี้นี่น่าจะขอสงบนิ่งในส่วนของ ธุรกิจที่มีอยู่ประคองให้อยู่ไปให้ดีขึ้น
ครับ
แต่เรื่องที่ขยายธุรกิจนี้ก็จะเป็นการต่อยอดในเรื่องของเมล็ดพันธุ์ข้าวที่เราทำอยู่แล้ว
ครับ
อืม
นะคะแล้วเราถนัดด้วยก็คือเมล็ดพันธุ์ข้าวหอมมะลิแล้วก็กข6ข้าวเหนียวสันป่าตอง
ครับ ครับ
ก็
อืม
ดำเนินการการก่อสร้างเครื่องคัดเมล็ดพันธุ์ระบบเมล็ดพันธุ์นะคะ
ครับ
อืม
แล้วก็เรื่องของเตาลำไยไอน้ำที่จะพัฒนาต่อไปน่าจะเป็น2ธุรกิจที่มีอยู่
ครับ
อืม
เพราะว่ามันเป็น หลักที่เกษตรกรสมาชิกเราทำเยอะมากค่ะ
ครับ
อืมแล้วตัว
น่าจะเป็นอยู่2เรื่อง
ครับแล้วตัวสหกรณ์ตอนนี้ก็คือว่า สถานที่ตั้งนะก็คือตั้งอยู่ในตัวอำเภอสันป่าตองเลยใช่ไหมครับท่านผู้จัดการ
ใช่ค่ะ
แล้วมีร้านค้า
สันป่าตอง
ด้วยใช่ไหม
มีซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะที่
ซูเปอร์มาร์เก็ตเลยใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่
โหซูเปอร์มาร์เก็ตใหญ่มากคุณต้น
เหรอ
เออ
อืม
ใหญ่มากเลยฮะ
ใหญ่มาก
เพราะนั้นเนี่ยปีนี้เนี่ยนะ สันป่าตองนะก็ได้รับคัดเลือกนะให้เข้าร่วมการแข่งขันเกมสากลนะซึ่งจุดหนึ่งนะที่โฟกัสไปก็ในเรื่องของซูเปอร์มาร์เก็ตนี่แหละนะที่เราจะเอาตัวนี้เนี่ยมาแข่งขันกันนะมาสร้างมูลค่าเพิ่มจากตัวซูเปอร์มาร์เก็ต
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
ครับ
นะ
ค่ะ
ซึ่งตัวนี้เนี่ยเดี๋ยว เราจะมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งนะ
ในช่วงหน้า
ช่วงหน้า
ค่ะ
ฮะ
นะว่า ไอ้ซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีอยู่เนี่ยเราจะมาปรับยังไงจะมาแข่งกับเพื่อนบ้านเพื่อนสหกรณ์ยังไงนะ
ครับ ฮะ
ซึ่งท่านผู้จัดการท่านพอรู้มั้ยไหมว่าคู่แข่งท่านมีใครบ้างเนี่ย
ยังไม่ทราบเลยค่ะ
ยังไม่ทราบเดี๋ยวช่วงหน้าผมจะมาเปิดเผยให้ฟัง
ครับ เดี๋ยวช่วงหน้าท่านผู้จัดการทราบแน่นอนครับ
นะช่วง
<laughs> แล้ว
อ๋อเหรอคะ
ท่านผู้จัดการอย่าเพิ่งวางสายนะครับ
ค่ะไม่วางค่ะ
ครับ ครับนั้นเดี๋ยวพักสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาพบกันครับ
ครับ
มอดไม้หมอนช่วงที่ 2 สนับสนุนโดยคูโบต้าพลังขับเคลื่อนเกษตรกรรมไทย
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการในรายการมอดไม้หมอนนะครับเรายังอยู่ในสายกับท่านผู้จัดการสุภัตตาผ่อนจตุรัสนะฮะ
ครับ ครับ ผู้จัดการสหกรณ์
ผู้จัดการสหกรณ์การเกษตรสันป่าตองจำกัดจังหวัดเชียงใหม่ครับ
สันป่าตอง ท่านผู้การยังอยู่นะครับ
อยู่ค่ะ
ครับ
ครับท่านผู้จัดการครับการแข่งขันเกมสหกรณ์ปีนี้เนี่ยภายใต้คอนเซปต์ที่ว่า Super Co-op Super Market เนี่ยนะ
ค่ะ
สหกรณ์การเกษตรสันป่าตองนะผมทราบข่าวว่าเป็น1ใน10สหกรณ์ที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้อยากทราบความรู้สึกของท่านผู้จัดการนะที่สหกรณ์ได้รับคัดเลือกให้เข้าร่วมการแข่งขันเกมสหกรณ์ในปีนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ถึงแม้ว่าจะผ่านสมรภูมิการเป็นผู้จัดการมานาน
ครับ
แต่ความรู้สึกตื่นเต้นก็เหมือนเป็นสาวน้อยนะคะที่รับการคัดเลือก
ครับ นั่นเห็นไหมพี่ผมบอกแล้วนะพี่
ดีใจ
เชิญครับเชิญ
ดีใจค่ะ
ครับเชิญพี่ เชิญพูดต่อฮะ
ค่ะดีใจแล้วก็ตื่นเต้นที่จะ ได้ประชาสัมพันธ์ในเรื่องของสหกรณ์
ครับ
ครับ
ไม่ได้หวังในเรื่องของ รางวัลแต่ก็ มันก็น่าจะได้ไม่ได้รางวัลใดก็รางวัลหนึ่ง
ครับ
ครับ
โอ้พี่สู้ขนาดนั้นเลย ตอนนี้เดาว่าฉันต้องสู้แล้วนะคุณต้น
สมมุติว่าเข้าร่วมการแข่งขันแล้วเนี่ยนะ สมมุติผมเป็นกรรมการผมถามจุดเด่นเลย ของสันป่าตองเนี่ยถ้าท่านผู้จัดการจะเอาจุดเด่นที่ว่ามาโชว์ผมเนี่ยจะเอาอะไรมาโชว์ครับ
ค่ะ ก็ในเรื่องความขาวความสวยนี่ก็พอจะสู้ได้อยู่แต่คงไม่ไปรับการคัดเลือก
นั่น เห็นไหม แต่เรื่องข้าวนะพี่เขาพูดเรื่องข้าวนะครับ
ครับ
อย่าไปคิดเรื่องอื่นคุณต้นคิดเรื่องอื่นแล้วสิพี่สุภตาพี่ต้นก็คิดจะคิดเรื่องอื่นแล้วครับแต่นี่เรื่องข้าวผมรู้เลย
นะ
พี่จะเอาเรื่องข้าวมาคุยใน
คือท่านผู้จัดการพูดแบบนี้อีก9สหกรณ์ถอนตัวเลยนะ ท่านคือตัวผลิตภัณฑ์นะที่เด่นของท่านเท่าที่คุยกันมาเนี่ยผมทราบว่าข้าวเหนียวแน่นอน
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
แต่พอพูดถึงร้านค้านะ
ค่ะ
super co-op ไปแล้วซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย ท่านว่าร้านค้าของตัว
ค่ะ
ซูเปอร์มาร์เก็ตของสันป่าตองเนี่ย
ครับ
ท่านอยู่ในพื้นที่เนี่ยท่านมองดูเนี่ยสมมุติมันมีร้านเอกชนอยู่ข้างๆหรือว่ามีห้างอยู่ข้างๆเนี่ยท่านว่าจุดเด่นของท่านมันคืออะไรทำไมคนถึงเข้ามาในร้านค้าท่าน
ค่ะ ค่ะ จุดเด่นของสหกรณ์นะคะ ก็คือหนึ่งเรามีโปรโมชั่นต่างๆให้
อืม
ครับ
และสินค้าที่มีคุณภาพ
อืม
ครับ
นะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ เงินเฉลี่ยคืนที่เกษตรกรสมาชิกสมทบ
ครับ
ทุกท่านที่ใช้บริการจะได้รับทุกปีทุกปี
อืม
ครับ
อืม
ตั้งแต่4 บาท3 บาท
อืม
2 บาทก็แล้วแต่ผลกำไรของแต่ละปี
ครับ
ครับ
แล้วยอดขายเราก็ วันหนึ่งก็ประมาณแสนกว่าบาทถึง
ครับ
อืม
200,000ถ้าเป็นเทศกาลก็200,000 กว่าถึงแม้ว่าเซเว่นจะล้อมกรอบเราอยู่ประมาณ4
ครับ
แห่ง
ครับ
นะคะได้มีโลตัสเอ็กซ์เพรสอยู่1 แห่ง
ครับ
มีบิ๊กซีอยู่ใกล้ๆประมาณสัก3 กิโล2 กิโลอีก1 แห่ง
ครับ
อืม
ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคของเราเลยเพราะว่าหนึ่งในการจำหน่ายสินค้าซูเปอร์มาร์เก็ตของเรา อาศัยเรื่องของคุณภาพและก็ราคา
ครับ
อืม
ไม่เน้นเรื่องกำไรมากมายแต่เราจะได้พื้นที่เช่าจากบริษัท ซัพพลายเออร์ที่เขาจะมาติดต่อเช่าเรา
อืม
ครับ
นะคะก็จะมีรายได้ส่วนนั้นเป็นบางส่วน
ครับ
นะ
อืมโอ้โหนั่นถือว่าเป็นจุดเด่นที่ชัดเจนเลยนะท่านผู้จัดการนะ
น่า ค่ะ ค่ะ
แล้วการเชื่อมโยงเครือข่ายปัจจุบันนี้ท่านผู้จัดการนะของสหกรณ์การเกษตรสันป่าตองนี่เชื่อมโยงกับเครือข่ายมากน้อยแค่ไหนครับ
ค่ะ ก็ในจำนวนสหกรณ์ด้วยกันก็มีการเชื่อมโยงกันแล้วก็ จะเน้นเป็นเรื่องของ องค์กรส่วนท้องถิ่น
ครับ
เทศบาล
ครับ
นะคะแล้วก็จะเป็น อบต.เป็นอำเภอ
ครับ
นะเป็นหน่วยงานของศูนย์การเรียนรู้ของกศน.ซึ่งเราจะเชื่อมแต่ละแห่งไว้ให้เปิดวงเงินเชื่อไว้โดยไม่คิดดอกเบี้ย
ครับ
แล้วให้เครดิตเขา1 เดือนถึง45 วัน
ครับ
นะคะ
อืม ท่านผู้จัด
ก็จะได้ประมาณนี้
ครับผมท่านผู้จัดการครับปีนี้เนี่ยท่านต้องแข่งกับร้านค้าตาดนะท่านต้องแข่งกับย่านตาขาวนะใต้เลยนะหรือว่าสหกรณ์ผู้ปลูกกาแฟชุมพรเนี่ยท่านกลัวไหม
กลัวค่ะ
กลัวนะ
อ้าวพี่สุภตาท่านผู้จัดการพี่กลัวคนเป็นด้วยเหรอ ผมเห็นพี่ท้าบอกว่ากลัวกลัวแต่พี่ชนตลอดเลยนะคุณ
คือสหกรณ์ที่เอ่ยมาเนี่ยเขาแพ้ความขาวของท่านผู้จัดการหมดแล้วตอนนี้นะ <laughs> นะแต่ปีนี้อยากให้ท่านผู้จัดการ แสดงความมั่นใจกับสมาชิกหน่อยนะว่าเข้าร่วมการแข่งขัน เกมสหกรณ์ปีนี้เนี่ยท่านผู้จัดการจะเดินหน้าสู้เต็มที่ ครับท่านผู้จัดการ
ค่ะก็ ขึ้นรถแล้วเราต้องนั่งรถนั่งเครื่องไปแล้วค่ะไม่ถอยแล้วค่ะ
นั่นเห็นไหมล่ะ
เดินเครื่องไปตลอดแล้วค่ะ
นั่นแหละดูเขาพูด
เอาวันนี้ท่านเกทับคู่แข่งหน่อยฮะตอนนี้คู่แข่งกำลังฟังอยู่
ไม่ได้เกทับค่ะอันนี้พูดความจริงค่ะ
ครับ
อ๋อความจริงเนี่ยนะเกทับแล้ว
ฮะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่คือหัวอกของความเป็นผู้จัดการที่บริหารงานสหกรณ์มาตั้งเล็กๆ
ครับ ครับ
5-6 พันสมาชิกนั่นน่ะดูเขาอะวงเงินโอ้โหปีหนึ่งปีหนึ่งเป็นพันล้าน
ครับ ตอนนี้นี่สมาชิก 6,000 นะสามัญสมทบอีก
อืม
ค่ะ
6,000 หมื่นกว่าใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ท่านผู้จัดการ
ค่ะค่ะ
ครับ
ค่ะ
และณวันนี้ท่านผู้จัดการสุภตาครับผมอยากจะสอบถามว่าการเชื่อมโยงธุรกิจของสหกรณ์ที่จะต้องมีรูปแบบของการพัฒนาไปยิ่งกว่านี้คืออะไรครับ
ค่ะก็ น่าจะเป็นในเชื่อมโยงในส่วนของสหกรณ์ต่างๆนะคะ
ครับ
แล้วก็องค์กรท้องถิ่นเหมือนที่นำเรียนเมื่อกี้นะคะ
ครับ
แล้วหน่วยงานราชการที่เราเคยไปเชื่อมโยงก็ปัจจุบันนี้ก็ยังเชื่อมอยู่ก็คือทางสำนักงานพาณิชย์จังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ครับ
แล้วก็ลำพูนที่เรากำลังเชื่อมอยู่ค่ะ
ครับแล้วมีอะไรที่จะฝากบอกกับเพื่อนๆสหกรณ์ที่พี่สุปตาได้รู้จักมักคุ้นและพูดคุยกันสนิทสนมกลมเกลียวซึ่งกันและกันอย่างนี้ฮะมีการเชื่อมโยงกัน
ค่ะ ค่ะ ก็น่าจะฝาก สหกรณ์สันป่าตองไว้ใน อ้อมอกอ้อมใจสักสหกรณ์หนึ่งผ่านมาทางที่ทางเชียงใหม่ก็ขอให้สันป่าตองได้มีโอกาสได้ต้อนรับนะคะแล้วก็ได้ present ในเรื่องของผลงานของเกษตรกรของสมาชิกเรานะคะ
ครับ
ก็อยากให้มาเยี่ยมและให้รู้จักว่าไม่ใช่รู้จักแต่ผู้จัดการสุภัตราอย่างเดียวอยากให้รู้จักตัวของสหกรณ์ด้วยนะคะ
ครับ ฮะ
อืมครับผมนะ
แล้ววันนี้ท่านผู้จัดการครับในเรื่องของการแข่งขัน Super Co-op ซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยในเรื่องของรายละเอียดในเรื่องของการแข่งขันเนี่ยมันมีการแข่งขันซึ่งมีคณะกรรมการเข้าไปคอมเมนต์อีกหลายเรื่องหลายอย่างเนี่ยคุณพี่สุภตาเนี่ยพร้อมที่จะรับฟังความคิดเห็นของคณะกรรมการหรือเอาข้อคิดของคณะกรรมการเนี่ยไปเพิ่มเติมและปรับปรุงในกระบวนการของสหกรณ์สัมปะตองบ้างหรือเปล่าครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะเพราะว่าตัวสุภัตราและพร้อมทีมงานก็ขอเป็นน้ำที่ไม่เต็มแก้วขอให้มีคนที่มีน้ำใจไมตรีหยิบยื่นเข้ามาให้ค่อนแก้วหรือให้เต็มแก้วก็ได้ค่ะพร้อมที่จะรับทุกคำของข้อคอมเมนต์แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขค่ะ
ครับ ครับนั่นก็แสดงว่าเป็นความคิดเห็นของผู้จัดการที่พูดง่ายๆพูดน้อยต่อยหนัก
อืม ครับ ครับ ครับ
และที่สำคัญนะคุณต้นผมรู้ว่าตอนนี้กำลังพัฒนาโครงการในเรื่องของการเก็บเกี่ยวข้าวด้วยใช่ไหมครับคุณพี่สุภตาครับ
ครับ
ใช่ค่ะร่วมกับคูโบต้าแล้วก็ FarmChannel ค่ะ
เป็นยังไงมั่งเล่าให้ฟังมั่งครับ
ก็ตอนนี้ทางคูโบต้าเขาก็มาทำโครงการเชื่อมโยงกับของสหกรณ์นะคะทำ MOU ก็เรียบร้อยแล้ว
ครับ
กับเกษตรกรแล้วก็ร่วมกับทาง ผู้แทนจำหน่ายที่เชียงใหม่
ครับ
ก็ได้รับความสนใจจากสมาชิกแล้วมาเปิดตัวที่สันป่าตอง เมื่อที่ผ่านมาก็ถือว่าได้รับความสนใจจากเกษตรกรสมาชิกเป็นอย่างสูงค่ะ
ครับ ฮะแล้วมันช่วยต่อยอดการเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ยังไงมั่งฮะ
ก็ประมาณว่าเกษตรกรเริ่มเข้าใจเรื่องของความสูญเสียเรื่องของต้นทุนที่เกิดขึ้นมาถ้าเรายังขืนใช้ทั่วๆไปอยู่แต่ถ้ามีการมีเครื่องนวัตกรรมที่เกี่ยวกับเรื่องของ เครื่องจักรกลเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องเนี่ยมันก็จะช่วยเราได้หลายๆอย่างไม่ใช่ว่า เอามันปนยังไงเม็ดพันธุ์ปนยังไงข้าวเวลามันตัดออกมาแล้วเกี่ยวมาแล้วทำไมมันมีเมล็ดปนหรืออะไรปนเนี่ยต่อไปคำพูดนี้ก็จะถูกเลือนหายไปนิดๆไปต่อจากนั้นก็จะไม่มีเลย
ครับ
ก็อยากให้โครงการนี้ต่อยอดไปได้ตลอดรอดฝั่งค่ะ
ครับ
อืม
ค่ะ
นั่นก็เป็นหนึ่งโครงการนะที่สหกรณ์การเกษตรสันป่าตองนะร่วมกับคูโบต้าแล้วก็
ฮะ
FarmChannel นะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับสุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณนะท่านผู้จัดการเป็นอย่างสูงนะที่ได้มาให้
ค่ะ
ข้อคิดเห็น
ข้อคิดเห็นนะแล้วก็แนวทางการบริหารงานของสหกรณ์การเกษตรสันป่าตองนะและยินดีต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันนะครับท่านผู้จัดการ
ค่ะ
ครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับ
ขอบพระคุณท่านสุภตาผ่อนจตุรัสมากครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีเจ้า
เจ้าเอาเจ้าด้วย
นะนั่นคือหนึ่งในสหกรณ์นะก็ฝากท่านผู้ชมได้ติดตามชมกันนะเพราะว่า
นะ ครับ
ท่านจะได้เห็นหน้าแล้วนะตอนนี้ท่านได้ยินเสียงไปก่อนนะอีกหน่อยจะได้เห็นหน้าค่าตาของตัวสหกรณ์นะว่าสหกรณ์ที่ท่านผู้จัดการบอกว่าจุดเด่นของท่านคือความขาวเนี่ยเป็นยังไงนะรอติดตามชมกันนะสำหรับวันนี้เวลาหมดนะ
ฮะ ฮะ อือฮึ อือฮึ ครับ
เราสองคนคงต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะวันพรุ่งนี้นี่เราจะเชิญสหกรณ์
ชุมพรเลยมาจากแหล่งใต้ฮะ
ชุมพรมานั่งคุยกับเราเลยนะสำหรับวันนี้นะขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ